ย้ายหัว
ทีมงานบ้านโนนเสียวครับ <laughs> มาหลบอยู่ตรงนี้เอง สองดอกครับ โอ้ดอกไงดอกไงโอ้ ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน
ไข่พ่อใหญ่เลย
เปิดมาเจออีก
ไข่บักใหญ่นึงเว้อ
ใส่ใส่ใส่นี่เด้อจะป้าป้า
นี่ค่ะมาดู ตายแล้ว
หลานผ่านก็เห็นบ่
หันที่จริงที่ไปมันต้องโทรเอิ้นโจรบ่
นี่
เห็นยังอ่ะ โอ้เห็นอีกแล้วครับ
เอ็นหยังบ่ บ่แม่น
เฮ้ยเฮ็ดเบียร์
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งท้องมันบังหัน
มื้อนี้ออกมาแต่เช้าจังหน่อย ตอนแรกว่าสิมาตีห้าพุ่นเด้เพิ่นว่า
คุณเวอร์บ่ตื่นปั๊บ
บ่ตื่น
ตาหลุดหน่อย
มาปลาหม่องเก่าแหละครับ
โทรไปโทรมาคุณเวอร์ยังบ่ทัน
พอดีเมื่อคืนมีฝนตก
มาถึงเลย
ค่อนข้างแห้งครับ
หลังเบาะเอ้ยหลัง
โอ้ยแบบเมื่อวานนี่คนบ่มา
วันนี้ สมาชิกหลายครับเมื่อวานติดฝน ติดหลานไปรับหลานเอาหลานไปส่งโรงเรียน ก็เลยบ่ได้มา
เอ้ยร้านมือเฮ็ดออกหลายถึงบ่
มาสั่งว่า
เมื่อวานเห็นออกหลายหลาย
จากว่าเราไปเราพูด
<laughs>
บัว แล้วว่าเราไปที่ไหน
ได้อยู่พ้นบ่
ท่านเถามันถือฝนนะนี่ซื่อๆ
แม่นบ่ สองดอกใหญ่ๆแต่ว่าหั่น
ปีนได้อยู่
โอ้
โอ้ได้อยู่เว้อ
ลุงกับบ่ใบตองเนาะอันนั้นใหญ่ตีลงอยู่น่ะใบตอง
นี่ก็แม่นอยู่เพิ่นบ่
แม่นเบิดเลยวะ
โอ้อันนี้บ่ทันได้เฒ่าเด้
เป็นคนเลยบ่ เอา
ขาใหญ่อยู่ ตัวนี้ก็ได้
นี่ได้เถาว่าเอาอัน ใบตองห่อ มันจังเป็นแนวเขาอันเนี้ย จะนี่เรามองเขามากับยายอ่ะนะ
แม่นบ่
แม่น มากับยายจิวอันที่ยายจิวเพิ่นได้ เอายายเอ บ่อยากอายพ่อลุงติเฮา
นี่หยัง
มีแต่ผู้เดียวเด้
นี่หยัง
อายทำไม
ไปยัง
มีแต่ผู้เดียวได้เหี้ย
ของฉันบ่ทันได้หาแนวห้องเลยมันเอาบ่ได้พูด เดี๋ยวพูด เดี๋ยวจะดอกว่า
เพิ่งสิเริ่มต้นครับเพิ่งสิเริ่มต้น
ให้คุณบ่
จ้ะ
เดี๋ยวจะดอกว่าหันจะใช้
สองเอาลุง
ไม่ นี่เป็นบุญอยู่นี่
อันละ
โอ้บ่แม่นหามเอ้ยไปตอง
พูดเนี่ย เอา ก็พ่อใหญ่ไปบุญมาก็สิบ่เอา
โอ้ หลายดอกอยู่
นี่พ่ออันนึงพ่อ
เงินใส่ อันนี้ให้เขาบ่เนาะ
โอ้
เห็นบ่
ถึงจะรกแต่ยังมีครับ
เห็นอยู่ดอกบักใหญ่หนึงคุณเวอร์
นั่นน่ะเขี้ยว
ใช่ใช่ใช่
เขี่ยหมูมันออกลุง
เดี๋ยวนะหามันก่อน
โอ้ย
จะดอกไงใส่ นี่วะ
เจ็ดโมงนี่นะ
โอเค
ถ้าสิกินของเขามันก็เพิ่นก็จงไว้ให้
นี่พ่อ
เอา
อู้เวอร์อันใหญ่เลยอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกันยังมองไม่เห็นอยู่
เคลียร์หาหมูเนาะ พี่น่ะ
เอาถึกมองมาแล้วครับ
เด้
อืม
หมูมัน
อืม
ดอกใจครับนี่ดอก
พี่
เอามา
ใจ
น่ะลุง ตามไข่อ่ะนกกระทานี่
แม่นบ่ ใส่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 
นี่เอื้อยก็ได้ไข่บอกใหญ่นึงเวอร์
โอ้
เคลียร์เคลียร์ขึ้นเวอร์เคลียร์
เคลียร์ พี่ละ พี่ละลุงกันมองพี่ละมองเขาบ่มาหอดมันก็ยังไว้จังซี่ละหมู่วันก็ขาว
อันนี้ไงครับครับ โอ้
อ้าวนี่
จังซี่
โหโห
ยังไม่เอาอีกเหรอ
บ่
คุณดอกหนึ่งแอนแอน โอ้โหดอกเบอเริ่มเลย เบลเลอร์เลยเบลเลอร์เลย มาแล้วครับเพตโลครับ โบเทียบคนนาวกันนะ ไงเลย โอ้ย โอ้ไงครับ
ร้านบ่พากันไปขายดอก
ป้าเอาตะกร้ามาดิ
นี่เนี่ยมองนึงหนู นี่นี่นี่
เอาแม่คือเคลียร์ไปแล้วแม่คือบ่เห็น
นี่เด้โอ้ยถือตัวมัน
เอาแม่
ระวังหนามครับระวังหนาม
โน่นนี่พ่อดอกนึง
แต่ จังซี่ก็เป็นเห็ดได้เนาะ โอ้
เอารถ
เละแล้ว บ่ได้
เล็กก็ช่างมันมันเป็นวุ้นอยู่
ว่ามันล้างยาก
เอานี่ไว้ทั้งรางนะ
คือบ่เอาขี้ดินออก
เอาออกแล้วเลยซ้ำนั่น เอากระต้าเขาพี่ เอาโลดเอาโลด
เดี๋ยวนี้
น้อยนี่นี่
จำหน่อยลุงไก่เดี๋ยวเห็น ตั้งที่ใหญ่ช่วยไป
โอ้นี่ ไอ้ตองโปกอยู่นี่เนี่ย
โอ้ไข่โอ้โหเอ้ย้
โอ ย เกือบบ่เห็นด้วยเนี่ยไม่ตอง
ยายเอ๋เหยียบเห็ดที่นี่แม่นบ่
ไม่ตอง
เอเลี่ยนนะ
บ่แล้วนี่นี่
จักสิแม่นเด้อ
มันน่าใกล้บักไง
เอ้ เอ้บ่เห็น เคลียร์บ่อีกรถโต
ตาย
หาข้างสองเนี่ย
ฮะ
ปาด
ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน
ไข่บ่ใหญ่เลยเออเอ้ยไข่บักใหญ่หนึ่งเบ้อ
เปิดมาเจออีก ใส่ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพา
นี่ป้ามาดู
ตายแล้ว
โอ้ไงดิ
ไก่ตาโล
ใหญ่จริง
หาหมูมัน
เทียบเส้นหนาคนกัน <laughs> โอ้โห ยิ้มสั้นวะ ใครเนี่ยได้เห็นเลยมีแห้งขึ้นนิดหน่อยเมื่อกี้ย่างถึงโดน
บ่อยากเมื่อแล้ว เบ้อ
ตอนแรกจมอยู่ครับ
บ่อยากเมื่อแล้ว
จมอยู่ว่าโอ้ย ที่ว่ามีเห็ดด้วยมาจากมาแล้วว่าสัตว์ ยังไม่ไกลเติบครับ ในอีกดอกหนึ่ง
โอ้ยตัดหน้ายุง ยุงผู้หลายแถวเวอร์มัน
เทียมเหมือนกันนะ ส่วนมากคันได้ดอกหนึ่งนะมันสิหาหมู่มันเจอได้แถวนี้ มันสิหมู่มันสิมีหมู่พร้อม มาอีกแล้วครับเห็ดตาโร่ครับ โอ้ย ปุ่มหนึ่งแหละ
เขาพอเห็นหมั้งเขาย่างไก่อยู่ดิ คนก็ย่างไก่
มือเครื่องมือครับ
ป้าดใหญ่
เครื่องมือครับ
ใหญ่ ที่ไหนลุงดอกนึง ดอกใหญ่ไหม โอ้ เอาขี้ดินออกเนี่ยอีพ่อ
ใช้มันยิบเอา
อุดอาญะอยู่
ลองเหยียบปวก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 
โอ้โอ้ตายตาย
ไปเรื่อยๆครับ บุกป่าป่าลงไป นี่แหละครับป่าเห็ดบ้านเฮา มื้อนี้มากันหลายคนครับ ตาดีได้ตาไล่เสียครับ <laughs> เห็ดปลาเห็ดโคกครับบ่ต้องซื้อต้องหา เฮ้ยบ่แม่น บ่ต้องซื้อ แต่ว่าต้องหาเอา ถ้าซื้อกินอยู่บ้าน สบายคือกันแต่ว่ามันบ่ได้บ่ได้รุ่น มันบ่ได้ลุ้นอ้าวเจออีกแล้วครับเห็ดละโงกเอ้ยบ่แม่น เห็ดตาโล่ ดอกน้อยๆแน่ๆก็เอาเบิดแล้วละ ฮึบ ต้องหามึง เวลาเห็นดอกหนึ่งแล้วมันมักสิมีหมู่ด้วยครับ เนี่ยเห็นบ่ มักสิมีหมู่ ต้องเคลียร์เอา นะ นี่ดอกน้อยๆกำลังออก บ่เอาครับ เอาไว้มันใหญ่ก่อน ใครมาเห็นก็ เอาไปเลยครับ
โอ้ได้เห็ดปวกก็ได้อยู่
เห็ดปวกนี่ได้ทั้งเยเอได้ตัวเลย ผมได้เมื่อกี้ดอกดอก <laughs> เอามาใส่กัน
เก็บหลายคนน้ำกัน
หลายคนครับ เลยได้ขึ้นหลาย แต่อยืนบ่มาอยู่บ่ มันก็เนี่ย โอ้เห็ดตะโล
นี่เห็ดตะโลบ่ได้เห็ดคือเจ้า เจ้าได้เห็ดแกงเนาะ
อ๋อ ครับ
มาแต่ปลากุ้งตัวนี้ นี่ใบตองกุ้ง
พูดแล้วเก็บมากันสะสมมาเรื่อยๆ
มีคุยตลอดเลยนะ
อืมนี่
โอ้ยอันนี้ก็พอนะ
น้ำ
โอ้โห
มองนี้คุยมัน
ไม่ เป็นจะแสบแต่
อันนี้กำลังจะออกโคยนี่ลุง
ไม่เอ่ยกิน
อ่ะโอ้ออกซื้ออะไรบอลเนาะ
เฮ้ย
ไหน
อืม ไปแล้วนี่
โอ้ อันนี้มันแต่เห็ดละโงกเอ้ยไม่ใช่ เห็ดตะโล มันแต่เห็ดตะโลครับ
เอาก็จากเมื่อนแล้วเนาะจักมันสิพาไปไฉเว้ย ดีต้องมาพ่อยายปอกนี่ แต่สันมันจะสิพาเจิดไปทางไหนแน่บุนี่
เป็นย่างเหนียวของผมค่ะใช่เจ๊
เมืองเป็นเมืองมืออาชีพกันนะ มืออาชีพเพิ่นน่ะ เป็นจังไหนแน่ ปาดเต็มถุงแล้วครับ
อืมก็ขี้ดินน้ำแน่ก็
ไม่ได้หลาย
เต็มถุงแล้วเต็มถุงแล้ว
แง่แต่ละมันก็เต็มหมดไปฉันละ สิไปเฮ็ดอย่างเดียวหลาย
นี่ดอกหนึ่ง หนึ่งหน่อย น้อยหน่อย
บ่น้อยดอกพอได้อยู่
นี่นี่นี่
แต่มันอยู่ในขี้ดินน่ะมันจังไง
เห็นบ่
อืม
นี่มันดอก
หลายดอกละมั้ง
มันผู้ใดก็เคลียร์อยู่ข้างเนาะ
บ้านเก่าน่ะคุ้นเก่าน่ะ
ต้องถอดเลย
คนเก่าไหม เสียงฝนหรือเสียงหยังคุณเวอร์
เอามีอีหลีไปเลยนี่
นี่นั่น ติดตัวเฮ็ดหยังเนาะก็ยังว่า
นึกว่ามันเคลียร์มั่วๆ
โอ้ยเวอร์
เอาเอาเกือบมันไม่เห็น
อุ้มเดียว ได้เกือบสิบดอกก็ได้เวอร์
ลงเดียวหมอ
ครับ ไข่บักใหญ่เลยไหม
พี่พี่บ่าพ่อเฮ็ดยายปอก พี่บ่าบ่เคยเห็น
กูย้อมบ้าว่ะเวอร์
พี่บ่าบ่เคยเห็นเฮ็ด
ย้อมบ้าเด้เวอร์กันพ่อจังสิ ผู้ใดสิว่าหยังก็ตามนี่
พี่บ่าบ่เคยพ่อเฮ็ด
ปัญหาหัวหอยบัดนี่ มีอีหลี อยู่น้ำดินมีอีหลี
เห็นเฮ็ด เห็นเฮ็ดตาไงล่ะพ่อแขน
โค้ยไปกันได้ใหญ่ อ๋อก็สิมีหลายโค้ยแท้
ไปญาติลูกกันนะ
มาโค้ยอีเวอร์ยางดุมๆมาเลยคุณ
นี่
ยังหา
อีเวอร์มาโค้ย
เอิ้นค่อยอีหลีได้ครับบ่ได้ทะลึ่งนี่เนี่ยก็จะเอิ้นค่อยโอ้สามค่อย
อุ้ยป้า
มันดินหลาย
เอาลงเลยไม่เป็นไร โอ้ยกับบ่เด็ดออกแน่เนาะอีพ่อ
คุยแล้วนะ
นี่อันหนึ่ง
เที่ยหาไหมเวอร์
โอ้ยมันเป็นแต่ ตัวที่มันออกมาแล้ว
มันจะ
เงาๆไหมอันนั้นแหละมันสิแซ่บ
โอ้โห อะไรเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยคุณเวอร์
โอ้โหอยู่นั่นน่ะ
เอาไป
ทำไมคุณเวอร์ได้
ปาด
ทำไมคุณเวอร์ได้ใหญ่จัง
มากินอยู่
มากินเห็ด
โอ้ได้เห็ดไข่พร้อมมันนี่
เห็ดทุกชนิด
ดอกนี่
ลากลากอยู่ประแตนเพิ่นมา
ไปครับได้เวลาเมื่อบ้านแล้วบัดนี้
เพิ่นมาหนูเอาถิ่มซะพนาตุ้ม
ครับมื้อนี้ก็
เฮ็ดหลังส้ม
ใส่บหลายปานไหน
เฮ้ย
แต่ว่ากับพ่อได้แกงละ
ลากเข้ามาให้ห้องเขาก็ต้ม
ขอสรุปผลงานแหน่มันนี่
มือมาให้มือ
มามามาขอสรุปผลงานถึงบาทเนี่ย
ให้เพิ่นทาย
ผู้นั้นก็
ผู้ใดชนะเลิศครับมื้อนี้
มายายปอกโอ้ยยาย
เมืองเมืองเมือง ตัดสินให้ โอ้
นี่ตะไคร้บักคักเลย
ให้ปอกแล้วเก่ง
กระตานี่ไหม
เอากระตานี่คือมีแตะขี้ดินนี่เบอร์
จะว่ามองมองมาออกหรือว่าเป็นเห็ดเนาะเวลามองในภาพถ่ายแต่ว่า
พ่อของหนูคือเป็นขี้ดินหลายแต่
มันยังเดี๋ยวต้องต้องล่างแล้วพุ่นละโอ้
นั่งแล้วมันจังสวย
กระตานี่ได้ที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งโอ้หนักพร้อมจากโลบนนี่
เอากระตานี่ไปใส่เบิดคือบ่เห็น
กระตานี่กระตาหน่อยเต็มตาครับมันหน่อยก็มู
ก็เอาไอ้นั่นมันออกเลยดิ
ผู้ชนะเลิศครับผู้ชนะเลิศ
ประกวดนั่ง ยังว่านั่งเก็บเห็ดบ่
เออประกวดนางเห็ดตัวนี่
เอ
โอ้ของข่อยที่ไม่ได้หลายย้อนนั่นขี้ดินวะย้อนคุย
อ
แต่ขี้ดินคือกันตัวก็
วะ พูดน่ะ
เพราะมันคำหยาบเลยครับค่อยนี่มันเป็นภาษา
ภาษาของเห็ด
ภาษาของเห็ดเห็ดตะโงกเอ้ยเว้ย
ภาษาเอื่นไอ้ยลืมนะนี่ป๊าป๊า
เห็ดตะโล เห็ดตะโลเวลามันออกแบบเป็นดอกมันออกยื่นออกมาเนาะ ยื่นออกมาเป็น
เอาเอายาย เอาทีนี้
ยาวๆไหม
ปลา โว้ย ยายหัวเลย
ทีมงานบ้านโนนเสียวครับ
ยายหัวเราะ
ทางเก็บเห็ด
<laughs> มืออาชีพหาเห็ด
ผู้สาวก็มูได้หลายทีสาว
สิบสี่ปีมันเลยเสียหลาย